ผู้หญิงที่วัยกำลังจะสี่สิบก็ต้องพิถีพิถันนิดนึง
วันนี้เราจะมาแต่งหน้าแม่ลูกกันนะคะ
ต่างคนต่างแต่งเลยนะใครแต่งยังไงก็คือแต่งเลยทาลิปมัน
อยากผมอีกอะ
ทำไมจะยิ้มอะไรวะเป็นโรค
เห็นมาแปลกอะ
วันนี้จะแต่งหน้าแบบใสๆพอเพราะว่าตอนนี้มันกี่โมงอะนะเที่ยงแล้วเดี๋ยวพ่อจะหิวนะคะนี่บำรุงก่อนนะคะ ผู้หญิงที่วัยกำลังจะสี่สิบก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงเพื่อไม่ให้เอจ
คืออะไร
แก่ไงชอบยี่ห้อเนี้ยอันนี้คือแบบซึมง่ายด้วยวันนี้อยู่พัทยาใช่ปะ ก็จะทาครีมกันแดดหนานิดนึงเพราะว่าแดดแรงทาสองชั้นเลยเวลาทานี่คือแบบ
อื
โบกได้โบกดี
So hard.
ยิ่งแสงแดดนะจะยิ่งทำให้เราแก่ด้วย
อืม
ผิวพรรณแก่เลยด้วยอย่าตากแดดบ่อยนะหล่อน
ใช่
รองพื้นแค่เบาๆพอ
มารู้ไหมหนูเป็นอะไร
ฮะ
หนูเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นไร
เป็นแมว
อันนี้ก็จะเป็น ซี ซี ที่คล้ายๆแบบไฮไลท์อ่ะของยี่ห้อนี้คือแบบดีมากชอบมากแต่มันจะแพงนิดนึงใครเคยทำแตกนะแล้วแบบโกรธมากยูจินใช่ปะ
ยูจินหนูไม่เคยทำแตก
เพิ่งซื้อมาเลยแล้วแบบแตกอ่ะประมาณสองปั๊ม Dior แค่นิดเดียวพอ ไม่ชอบความรู้สึกที่ทาครีมรองพื้นหนาๆเวลาแบบเห็นคนที่แบบดูโบโบป่ะไม่ชอบก็จะใช้แค่นี้พอให้มันรู้สึกว่ามันเป็นผิว คนอื่นจะใช้แปรงใช่ปะแต่ว่าเวลาใช้ไม่ไม่ค่อยถนัดอะถนัดใช้มือสุดฟองน้ำกับแปรงถ้าเราไม่ทำความสะอาดดีๆอะมันจะทำให้เราแบบเป็นสิวด้วยยูจินไปไหนอะ คอนซีลเลอร์แค่นิดเดียวของเคียโนตสำหรับคนที่แบบบางทีเป็นสิวเป็นรอยสิวมันน่าจะมีส่วนผสมของยารักษาสิวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือคนที่เป็นสิวใช้ได้ของมาม่าจะใช้เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ของยี่หวาอาจจะต้องผสมหนึ่งศูนย์สองไปด้วยนิดนึงเวลาใช้มาม่าจะปิดใต้ตาแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆคือเคยใช้แบบเยอะๆแบบปาดอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่มีถุงใต้ตาไงแล้วมันแคทมันเป็นเส้นมันเป็นรอยแล้วก็เกลี่ยก่อน
อ่า
ปิดแค่ตรงนี้นะเพราะว่าเผื่อว่าเราทำ dolly eye ไงแต่คนที่มี dolly eye ก็ไม่ได้ดีมากหรอกมันทำให้แบบพอแก่ไปอ่ะมันตีนกามันจะขึ้นง่าย
ก็ยังไม่แก่ไง
จะไม่พิถีพิถันหรือว่าปิดให้มันกริบมากอ่ะให้มันแค่ว่ามันดีขึ้นเฉยๆอ่ะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงรอยแดง ตรงนี้มีรอยสิวหน่อยนึง จะกบแค่บางๆแค่นิดเดียวให้แบบว่าผิวไม่ได้มีปัญหาเยอะแต่คนที่มีปัญหาเยอะน่าจะ <laughs> วันนี้ shading หน่อยเดียว
อ๋ออันนี้ศูนย์หนึ่ง
จะไม่ได้ทำต่ำนะจะทำสูง จมูกปุ๊บ ก็อันนี้คืออันโปรดชอบมากของ Oriental Princess นะคะก็คือเวลาวันไหนรีบๆนะใช้ตัวเดียวแก้มปากจบตายังได้เลย ยูจินเป็นไรอ่ะ
เป็นคนสวย
ตัวนี้จริงๆมันเป็นที่ทาแก้มนะ แต่ว่าเอามาทาตา สีมันจะไม่ใช่น้ำตาล เวลาทามันจะแบบออกส้มนิดๆ
มันเป็นสิว
สิวขึ้นเยอะก็เพราะว่ากินอาหารไม่ดี
ยังไม่ทันกินสปาเกตตี้เลยตั้งแต่มาอยากกิน แต่ง
ใช้อันไหนดีเนาะถ้าอันประจำที่ชอบชอบเลยก็คืออันนี้ เวลาใช้ก็จะไม่ได้พิถีพิถันก็นี่เลยปาดเลย
ดูจิน
แล้วก็เอาโทนสีอมน้ำตาลหน่อย
วันนี้หนูทำอะไรของหนูนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทาตรงปลายๆนิดเดียว แค่ให้มันดูมีมิติ รู้สึกว่าเวลาทาเยอะมันจะดูแบบมีอายุขึ้นอะคือโจทย์เลยนะ แต่งหน้าให้บางที่สุดแต่ดูสดใส ทำ dolly eye นิดนึง จะชอบทาแค่ประมาณนี้พอ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบตาห้อยอะกรีดอายไลเนอร์เป็นอะไรที่ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เล็งแล้วก็ลืมตามองกระจก
นี่แบบว่าอย่างงี้อีเออสัก
อย่าอย่า อย่า อย่าเพิ่งพูด
สัญชาตญาณของหนูคือ ต้องเลิศอยู่แล้ว ไม่มีคำว่าไม่รอด
อ่าแล้วก็ inner ปกติจะใช้หมึกเลย เป็นคนที่ถ้าใช้เป็นดินสออะไรเงี้ย ยังไงก็ไม่รอด คิ้วจะไม่พิถีพิถันมาก เพราะว่ายังไงผมม้ามันก็บางอยู่แล้ว ก็แค่ว่าให้แบบเวลาลมพัดหรืออะไรอ่ะ มันมีคิ้ว dolly นิดนึง ลืมลืม ใช้วิงวิงนะคะ อ่ะ โอ้ ไม่งี่เง่าไม่งี่เง่า แก้มใช้ นี่ มันจะอมแบบส้มนิดนึง สีน่ารักดี ชอบซื้อสีอ่อนๆ แล้วก็ค่อยมาบิ้วเอา ก็ทาแค่พวงแก้ม ลืม shading เลย ปึ๊บ สไลด์มาเลย
ยูจินเลือกใครหมามาเนาะ ยิ่งฉุบ คนแพ้ต้องแต่งให้ยูจิน
จริงๆ ถ้าคิ้วเข้มอยู่แล้วก็ไม่ต้องทาก็ได้นะ
นิดนึง
ผมทำผมใหม่ไหม
ถ้ามาม่าเดินมาได้หนึ่งสองสาม
ไม่เอา
ทำหน้าแกล้งแบบเลิกลักกับนินทาแบบซุบซิบ
ไม่เอา
แอบกัน ไปแอบกันไหมแอบกัน
ไปแอบคนเดียวไป
ไม่เล่นแล้วก็ได้ มาม่ายูจินแกจะแกล้งมาม่าด้วย
แกล้งอะไรคะ
บอกเขาไปเลย
ยี่หว่าเป็นคนบอกจะแกล้งแล้วหนูไม่แกล้ง
หน่อย
ยูจินเป็นคนจะแกล้งไม่ไปดูในกล้องเลยเลย
เออไม่เป็นไรลูก นี่ฉีดน้ำหอมกันดีกว่าเนาะ กลิ่นอันนี้มันจะแบบหอมๆเท่ๆอ่ะชอบ ยิ้มก่อนเร็ว อืม
เสร็จแล้วค่ะ
หอมยูจินยัง อืมอืม